สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะวันนี้ครับวันที่เก้าแล้วมาตามเลขพ่อศักดิ์ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ
เน้น หลักสิบเน้น
เฮียพ่อศักดิ์
เน้นหกกับเจ็ด งวดที่แล้ว
ถามก่อนงวดที่แล้วดิเขาบ่
นี่ละเขาอาญะ
อยู่ใส่เลยนี่เขามันยังมาตัว
นี่เด้ เอาบ่ได้เอาบ่บ่ได้มาเอาน้ำมูบ่
บ่ได้มาเด้
แม่นแล้วบ่ได้มาเอาเนาะ
ใส่ใส่เดี๋ยวนี้งวดที่แล้วบ่ดู
นี่เดี๋ยวจะทำให้ดู
เพื่อจะเขาบ่เอา
หลักสิบก่อน
มาเบิ่งก่อน
เดี๋ยวเขียนให้ดู
ลงคลิปบ่งวดที่แล้วนี่ลงบ่
ลง
ช่องใดมาลง
เอาอันพ่อ อันบ้าวเท่ามู่นั่นเด้
แม่นบ่
พ่อเพชรมู่นั่นเด้
ตัวไหน
นี่แหล้ว
สามหกบ่หกสาม
แม่นแต่ว่าลงกันลงกันสามหก บทโค้งสุดท้ายอ๋อเออแม่นหลักสิบบน
ให้สามหก
แม่นให้สามหกกับเจ็ด กับเจ็ดเออให้สามหก ให้สามหกสามเจ็ดบทโค้งสุดท้ายหกสามเจ็ดสาม
แม่นบ่
ไปบัดไปซื้อซื้อเจ็ดสามตัวเดียว
เอาเขาบ่ซื้อหกสามนำ
จัก
แม่นบ่
มันดับ <laughs> ดับหก
ดับหยังดับหกน่ะ โอ้ย
ย่ายดับย่ายดับไว้ว่าเขาดับหกที่ว่าซั่นโอ้ยแห้งคักหรอกเจ็ดอัน เจ็ดอัน วดอันหกเจ็ดสามตัวเดียวว่าซั่นดอก
ของผมมันเนี่ยงวดที่แล้วเขาบอกว่ามาเลยเขาบอกว่าซื้อแล้วก็ได้ให้ติดศูนย์เห็นบ่ออกศูนย์เก่าอ้าวนี่
อ๋อศูนย์ตัวเดียวหลักสิบ
งวดที่แล้วบ่
สิบว่าสิบล่าง มันบ่เพชรนั่นดิ สิบตัวเดียวสิบล่างพร้อม
อืม จับคู่เขาบ่ป่ะนี่บ่เขา
บ่
อืม
ซื้ออันหาซื้อศูนย์หาตัวเดียว
ศูนย์ห้า
<coughs> อันนี้เดี๋ยวมันบ่ผิด สี่ห้า
หกสี่ห้าแปด
แปด ตัดแปดเหลือห้าเม็ดเดียวอันนี้ล่าง
ใส่ศูนย์ศูนย์ห้าเลย
เออศูนย์หาตัวเดียว
เรียกออกศูนย์เก่า มิดจัดเด้
<coughs> ซุ่มซุ่มมาหมู่บ้านนี่มาตั้งแต่ บ้านหน้าปูบ้านปูอันนี้
หน้าปูนี่บ่
แมน
อันใช่บ้านเนี่ย
แมนโอ้ได้ยินพ่อสาวบอกกันศูนย์หาตัวเดียวก็ใส่ศูนย์หานำว่าซั่น
อืม โอ้ยของผมนี่ซื้อสามศูนย์บ่หลายสามศูนย์ที่ได้แห้ง
ตัวเดียวแม่มึงดูนี่ว่าหัน
คันออกสามศูนย์นี่โอ้ยบ่นเนาะ
ว่าหันแม่ตัวเดียวเลยหน่วย
ที่ได้ มันออกมันออกศูนย์หกสาม
หน่วยตัวเดียว
ใส่
ว่าหัน บาทนี่ก็เฮ็ดได้หกสามเจ็ดสาม
แม่นบ่
ก็บาทโอ้ยจังไดจังมา ย้ายมาดับงวดนี้งวดนี้หลักสิบ
อันนี้งวดเก้าบ่เนี่ย
แมน
งวดที่แล้วตัวนี้
เออ หลักสิบล้วนๆหลักสิบ
นี้งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ว
ตัดก่อนเลยหลักสิบ
ตัวนี้ งวดที่แล้ว
เออ หลักสิบตัดก่อนแล้ว
บนหรือล่างหลักสิบนะ
บนบน
บน
สามห้า
หลักหน่วย
หกเจ็ด หลักสิบหลักสิบ
หลายตัวหลักหน่วย หลักสิบบ่อ๋อ
เดี๋ยวหน่วย หน่วยบ่ผิดดอกสูตรนี่หน่วย ศูนย์สองหก เจ็ด หน่วยบน
หน่วยบน
หลักสิบมาแล้วมาแล้วแวบแวบมาแล้วมาแล้ว
สาม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กับห้า อ๋อสามกับห้า
มาแล้ว
หลักสิบสามกับห้า
หลักหน่วยนี่เอาทุกตัว เด่นไปเลย
นี่แหละ สามเจ็ดของผมนี่ สามเจ็ดสามห้าเนี่ยงาม มันมีหาเนาะเออ้
นี่เด สามเจ็ดซื้อแล้วนี่
ชื่อระบอก
ซื้อแล้วแต่ว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมทุ่มเลยยี่สิบบาท
เอาคือให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งคือบ่ให้เต็มร้อย
อาจารย์อาจารย์ต้นนี่ บาทนี้
เด่นบน
เออ สามศูนย์ สามสอง
สามหกสามเจ็ด
สามหก สามเจ็ด
ห้า
ห้าศูนย์
ห้าสอง
ห้าสอง ห้าหก
ห้าหก
ตัดก่อนเลยห้าหก
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ตัดห้าหกพอสัก
เออ ตัดแล้ว
ตัดห้าหกทิ้ง
ตัดห้าหกตัวเด่นตัวเด่นมาแล
เด่น้
ว สาม เจ็ด
สามเจ็ด
สามหก
สามหก
ตัวนี้ก็ โอ้ย โอ้ยแต่ว่าซื้อพ่อๆกันมีตัวนี้บ่ บ่แห้งอยู่นี่
สามสอง
เออสามสองนี่พ่อแต่ตัด แต่ซุมนี่เรียนได้
อืม
เรียนได้เรียนได้
เน้นแห้งคือสามหกสามเจ็ด
แม่นสามหกสามเจ็ด
ได้ได้บ่สามห้า
ล่างล่างล่าง
ได้บ่สามห้า
แม่นหลักหน่วยหลักหน่วยอันนี้ว่าหลักสิบนี่
หลักสิบ
หลักสิบ
น่าเคยมาเหมือนกันเคยมาเคยมาเหมือนกันบ่
หลักหน่วย บ่บ่นี่นี่ขั้นมันบ่มีบ่มา นี่หน่วยว่างั้นนี่สูตรนี่
อืม อ๋อ
เออ สูตรนี่เขามาสี่สิบงวดแล้วหน่วยหน่วยล้วนๆเออขั้นเอานี้จากนี้
มือล้วนๆเลย
บ่บ่ได้
ยังบ่นี่สามยังสามเก้า
สิบ
สิบล่าง
ล่าง
อ๋อครับผม
เด่นที่เก้า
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 หลักสิบล่างเด่นที่เก้ามีสามกับเก้า
เก้าสอง เก้า สี่ เก้าหก เก้า เจ็ด เก้า แปด
เก้าแปด
เก้าแปดเขาคือดัง เขาคือดังแท้คือลงไปหา
ดังอยู่บ่ ดังมันใส่เก้าแปด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดอีกแล้วมาออกดูแต่เก้าเจ็ด
ตอนนี้ดีละแต่ว่าก็ โยนใส่เลยห้าตัว
ลงวันทีลงลงวันทีนะ ลงวันทีข้างล่างก็ได้
ได้เนาะ สิบหก
ก็พอ หกเจ็ด บาน
แน่นอน แน่นอน
โอ้มากบสักนี่ผมมากอยู่เจ็ดสามเจ็ดนี่
เอ้ยนี่ละสามเจ็ดสามหกนี่ละ
ตามเจ็ด ตรงกับของผมอยู่
สามเจ็ดสามหก
ผมให้แค่สองคู่ที่บนนะ
แม่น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 พร้อมนี่ อันนี้ อันนี้อันนี้เยอะๆเยอะงวดที่แรกมัน
งามงามงาม
สูตรนี่มันได้อย่างที่ดิ หก เจ็ดเอาหกเจ็ดแปด อันนี้บ่หูจักหลักสิบแต่ว่าเป็นเลขติดบน
ติดบน
เออหลักสิบมันมีต่างหากอยู่แล้วนี่นี่หลักสิบ
เออ
นี่หลักสิบ เออนี่งวดที่แล้วแม่นแม่นแต่สิบหน่วย บาทนี่เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งอันนี้ติดบน คู่ใส่มันที่บาทนี่สอง สามสี่งวดที่แล้วตัด ตัดแปดตัดสี่มึงดูหาดบาทนี่
อืม
หกกับอันนี้นี่ก็ที่ก็ที่เน้นหลักสิบนี่หกกับเจ็ดเป็นหลักสิบ บาทนี้หลักหน่วย สี่บ่มีสองบ่มีมีสามตัวเดียว
งวดที่แล้วให้สามหกบ่หกสามบ่
หกสามกับเจ็ดสาม
งวดที่แล้วเนี่ย
แม่นแต่ว่าซื้อ
สองคู่
ซื้อเจ็ดสามบาทดิเจ้าของเรือ
เบอร์เบอร์ซื้อหกสาม
บ่
เอาตัวละ
ได้ว่าดับมันดับ
ดับอยู่ซ้ายออกได้ทุก้ตัวครับบอก
เอ ย ดับอยู่ใน ของเขา
ของไพ่ดับเดี๋ยวนี้หกเดี๋ยว
งวดงวดนี่อันนี้ดีเนาะ
ฮะ
อันนี้ดี วันนี้ดีดับหลักสิบดี
แมนแมนแมน
เออแต่ว่าอย่าอย่าไปบอกหลายเลยเลย
<laughs> คุณจักอยู่ดอก
เอออย่าบอกหลายเศร้า
เอานี่ครับ
โอ้เนี่ยเนี่ยเริ่มงวดนี้เริ่มงวดนี้งวดนี้ก็
อันไหน นี่เรื่องกว่านี้เนี่ย
งวดนี้ติดบนเออบนบอตัวนี้ หกเจ็ดแปด
ตัวเก้าจะบอกเลย
แม่น สองสามสี่ นี่ซุ่มนี่มันติดบนบ่งจากสิบจากหน่วยพี่พี่ของเขาหน่วยของเขา <coughs> อันสิบของเขามันติด สามเด้อบาทนี่สามเด้แห้ง
เงินบ่
เออ <coughs> สามแห้ง บาทนี้หน่วยของเขาบาทนี้มีสองตัวที่บาทนี้ ตัว หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดแต่ว่าก็เรียนไว้เรียนไว้เบิดคือเขา
อืม
นี่มันเป็นหน่วยเลยมันอยู่หน่วยเลย
มันบอก
อ่ะ
ไม่บน
หน่วยบน
เอานี่ครับผมเนาะของพ่อศักดิ์งวดนี้ครับ
เอาไปเล่นเอาไปเล่นไปเล่น
เอฟซีทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะงวดที่แล้วไม่ได้มาตามให้ครับพ่อศักดิ์ว่างวดที่แล้วให้แค่สองคู่ครับสามหกเออ
สองคู่สองคู่แต่ของ
สามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสามมันบ่
แมน บ่ได้กลับเด้บ่ได้กลับหกหกสามเจ็ดสาม
มันบ่ หกสามเจ็ดสามบอกกลับเลยงวดที่แล้วเนี่ย
บ่ได้กลับ <coughs> ได้บ่ได้มาบาดบ่ได้มาเนาะ
บอกไปเลยมา
อันนี้นี่ล้านตีเขาเป็นจังซี่ ล้านฟาดเขาสมัยอัน สมัยล้านผะแยงเขาน่ะแม่ฟาดเขาพันมาฟาดอยู่พี่บาดนี่
เออ
ก็ว่าเลขเขาแล้วแต่ว่า ตัดออกบาดนี้ก็เลยมาเฮ็ดอันหาบาดนี้
เออ
ยังหกสามกับเจ็ดสาม
หกสามเจ็ดสาม้อ๋อ
โอ ยตีเขานอกล้านงวดนี้ฝันว่าเจ้าของตาย
ตายเจ้าปีอย่างเจ้า
โอ้แต่ซ้ำเก่าของตัวมันติ
อ๋อซ้ำเก่าเจ้าปีซ้ำเก่า
สามสิบสองสามสิบ
ฮะ
สามสิบเจ็ด
เงินไหล เอา
โอ้ตายสองเที่ยแม่
ตายสองเทีย
มึงด้วย
กระสุนตัวตัวตายกระสุนตัวตัว
บ่เกี่ยวเลขเขาแล้วเลขเขาแล้ว
เจ้าก็เป็นหาตายก็เป็นศูนย์เออกระสุนหาตัว
เลข เลขเขาแล้ว ศูนย์หากับบ่มีหรอก
เอานี่ดิหาศูนย์นี่ไหม
อัน เดี๋ยว อันฝันน้ำหมดฝันตอน หัวนอนบาดนี้ตื่นขึ้นมาตอน ตอนอันสี่เที่ยงคืน บาดนี้หูเมียว่าความฝันเจ้าของเป็นจังซั่น
อืม
ฝันว่าเจ้าของตายนอนต่อตายอีกฝันตายอีกเนี่ย
ตายกระสุนตัวตัวตายกระสุนนี่นะ
รอบที่สอง บ่เกี่ยวเลขออกเข้าแล้วเลขเข้าแล้ว
เอาเข่าแล้ววะมาจักว่า
เข้าแล้วแต่ว่าซุ่มซื้อ
พันว่าตายเลขเข่านะมาจักว่า
ซุ่มซื้อบ่แม่นซื้อซุ่มนี่ดิซุ่มนี่มันก็ซื้อเบิ่งใดกัน
เอา เพิ่งซื้อ
โค้งสุดท้ายมันมาได้จังซี่
เอา
แต่ว่าก็เข้ากันหก สามหกสามเจ็ดคือเขา
นี่ครับ ตามนี้เด้อครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมเลขพ่อศักดิ์งวดนี้ครับ
มือเดียว เขาเป็นเขา
เขาเป็นเขาพ่อศักดิ์ว่าครับผมเนาะ
อันนี้บ่ผิดจักเที่ยนี่
ครับผม เอาแคปหน้าจอครับผม
ครับตัวนี้
คลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผมเนาะเน้นบน
เน้นบนเน้นล่าง
สามหกสามเจ็ดครับนี่ครับเน้นล่างเก้าสองเก้าเจ็ด
เม็ดเดียวเก้าเม็ดเดียวหลักสิบเก้าเม็ดเดียวหลักสิบ
ฮะ เก้าเม็ดเดียวหลักสิบ
เน้น
เน้น หลักสิบล่างก็คือเก้าครับผมเนาะ
หลักสิบ
คลิปนี้ก็สวัสดีครับ